จำได้ว่า คืนนั้นฝนตกหนักมาก ฟ้าผ่าลงมาแทบไม่หยุด ฉันนอนไม่หลับทั้งคืน พอเช้าก็ตัดสินใจออกไปเดินเล่นในทุ่งหญ้าหลังบ้าน อากาศสดชื่นมาก แต่พอเดินไปเรื่อยๆ สายตาฉันก็ไปสะดุดกับอะไรบางอย่าง มันเหมือนมีคนนอนอยู่กลางทุ่ง ฉันเดินเข้าไปใกล้ๆ หัวใจเริ่มเต้นแรง คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ฉันถามเสียงสั่น แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ฉันค่อยๆ เขย่าตัวเขาเบาๆ ตัวเย็นเฉียบ ฉันกรีดร้องสุดเสียง ร่างนั้นเป็นผู้ชาย ผมผ้ายุ่งเหยิง เสื้อผ้าขาดวิ่นเหมือนโดนอะไรฉีกกระชาก และที่น่ากลัวที่สุดคือ บนหน้าอกเขามีรอยไหม้เป็นรูปสายฟ้า ฉันรีบวิ่งกลับบ้าน แจ้งตำรวจ พวกเขามาตรวจสอบ และบอกว่าผู้ชายคนนี้ถูกฟ้าผ่าตายเมื่อคืนนี้เอง น่าแปลกที่ไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้องของเขาเลย หรือว่าอาจจะมี แต่ไม่ใช่เสียงของมนุษย์